มาแล้ว มาแล้วครับ <laughs> มารีวิว อี วี ก็ต้องขี่สกูตเตอร์ อี วี แบบนี้ครับ แต่จริงๆไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม จะบอกว่า MG ZS EV Minor Change คันนี้ครับเขามี ออปชันเพิ่มเข้ามาก็คือ วี ทู แอล หรือว่า Vehicle to Load เขาติดตั้ง Converter ครับเพื่อแปลงไฟ ดี ซี กระแสตรงจากตัวรถออกมาเป็น เอ ซี กระแสสลับเพื่อให้รถเนี่ยครับเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าจ่ายไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้นะครับก็กำลังขนาด สองพันสองร้อย วัตต์เลยทีเดียว ก็เสียบไปที่ตัวช่อง เอ ซี Type ทู นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กสามตาแบบนี้ครับให้มา สาม หัวนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นออปชันที่ต้องจ่ายเงินซื้อเพิ่มนะคุณผู้ชม คือซื้อรถเขาเนี่ยครับเขาแถม wall box ติดตั้งที่บ้านชาร์จไฟให้เรียบร้อยเสร็จสรรพอยู่แล้วครับ แต่ไอตัว วี ทู แอล แบบนี้ครับเป็นออปชันที่เพิ่มเข้ามา แต่ก็ถือเป็นต้นทุนนะนะคุณผู้ชมติด converter มาตัวหนึ่งนี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับ เพื่อแปลงไฟอะไรต่างๆ แต่โดยรวมสามารถอำนวยความสะดวกได้ดีทีเดียว ใครจะไปแคมปิ้งใครจะไป outdoor มี อี วี คันนี้ไปด้วย ถ้าพลังงานไฟฟ้าเหลือเฟือนะครับ ก็ชาร์จไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้สบายเลย ตัวแบตเตอรี่ก็มีความจุมากขึ้นด้วยครับ ตัวรถเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าเดิมแน่นอน จากเดิมแบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้ครับความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ ตามโหมด เอ็น อี ดี ซี ของยุโรป ถ้ารุ่นเดิมเนี่ยครับวิ่งได้ สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเพื่อให้ได้ระยะทางวิ่งที่มันไกลขึ้นนะครับเขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ จุดหลักแอโรไดนามิกอย่างกระจังหน้าแบบนี้จริง ๆ มันก็ไม่ใช่กระจังนะคุณผู้ชม มันก็ไม่ใช่เป็นซี่ๆแล้ว ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็ grilleless นะฮะไม่ใช่ grille แล้วเป็น panel เป็นแบบทึบแบบนี้ครับ แต่ว่าของเขามีความพิเศษก็คือว่าทำช่องชาร์จเอาไว้ข้างหน้านะฮะแล้วก็มีเรดาร์มีกล้องมองหน้าตรงนี้ คือจะบอกว่าเป็นกระจังหน้าทึบแบบนี้ มี ฝาครอบล้ออลอยแบบนี้ เขาก็เน้นเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์เรื่องการไหลเวียนของอากาศนะครับกะว่าให้ค่า ซี ดี ต่ำที่สุด หรือว่าหลักอากาศพลศาสตร์เนี่ยก็จะช่วยให้ตัวรถเนี่ยประหยัดพลังงานมากขึ้น ก็เท่ากับว่าจะวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นนั่นเอง นอกจากเรื่องของแบตเตอรี่ นอกจากเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์แล้วครับ มอเตอร์ไฟฟ้าครับขุมพลังหลักในการขับเคลื่อนเนี่ยก็มีการปรับจูนใหม่ด้วยนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวเนี่ยครับขับเคลื่อนล้อหน้า ก่อนถึงเพลาเนี่ยก็จะมี single gear นะครับมีเฟืองตัวหนึ่ง คอยควบคุมรอบอยู่ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ hairpin เนี่ยครับกำลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากเดิมให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ตัวนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ส่วนความเร็วสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากเดิมเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวใหม่เนี่ยครับเหยียบได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่ลดลงคือแรงบิดครับ แรงบิดเนี่ยจากเดิมเนี่ยสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้ลดลงมาเหลือ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แต่ เอ็ม จี ก็บอกว่าจากการทดสอบเนี่ยวิ่งขึ้นเขาได้สบายนะครับ เรี่ยวแรงพละกำลังเหลือเฟือจากแรงบิดแค่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ไม่ต้องพุ่งพล่านไปถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร คือถ้ายิ่งกำลังสูงๆโดยไม่จำเป็นเนี่ยก็จะทำให้ระยะทางวิ่งมันสั้นลงใช่ไหมฮะ ฉะนั้นไอ้เรื่องระยะทางวิ่งกับ อี วี ก็ถือเป็นส่วนสำคัญทำให้การปรับจูนแรงบิดออกมาลดลงแบบนี้ครับ หรือไปดูอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ครับ ตัวเดิมเนี่ยที่แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แปดจุดสอง วินาที แต่ตัวนี้ครับ แปดจุดหก วินาที ช้าลงเป็นเสี้ยววินาทีครับ ขับจริงแทบไม่รู้สึกเลย หลักใหญ่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่เรียนนะครับ ขุมพลังแบตเตอรี่ เน้นการขับขี่ให้ได้ระยะทางมากขึ้น สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ขับจริงๆได้สัก สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนี่ผมถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนการทำตลาดนะครับ แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อย ตัวท็อป X กับตัวเริ่มต้น D มีเพียงแค่ สอง รุ่นย่อยนี้เท่านั้นนะครับ หลักใหญ่ใจความของความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นย่อยนี้ครับ ตัวท็อป X เนี่ยจะมี rack นะครับหลังคาแล้วก็มีซันรูฟมาให้ แต่ว่าล้ออลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ฝาครอบล้อแบบนี้ให้มาเป็นมาตรฐาน แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถุงลมนิรภัยรวม หก จุด อันนี้ติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็ภายในครับ Wireless Charge ไม่มีสำหรับรุ่นเริ่มต้นตัว D นะครับ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติไม่มีเบาะคนขับไม่ได้ปรับไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยอัจฉริยะครับต่างกัน สาม ตัว คือถ้าเป็นตัวท็อปตัว X เนี่ยมีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะรวม ยี่สิบ ตัวครับ พวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ตัวท็อปตัว X เนี่ยครับมันจะมีทั้งกล้องหน้านะครับแล้วก็เรดาร์ด้านหน้า ไม่เกี่ยวกับกล้องรอบคันนะคุณผู้ชม กล้องนี้เป็นกล้องคอย detect สภาพแวดล้อมต่างๆครับ ตัว X เนี่ยมีเรดาร์ด้านหน้า แล้วก็มีเรดาร์ด้านหลัง แต่ตัวเริ่มต้นตัว D เขาตัดเรดาร์ด้านหลังออกไป ก็ทำให้ สาม ฟังก์ชันหายไปครับ ก็คือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาหรือว่า Blind Spot System นะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อเราถอยหลังนะครับ หรือว่า Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ Lane Change Assist ก็ถ้าเป็นรุ่น D รุ่นเริ่มต้นจะไม่มี สาม ฟังก์ชันนี้ เพราะว่าไม่มีเรดาร์ด้านหลังนั่นเอง นี่พอมานั่งภายในห้องโดยสารนะคุณผู้ชมแต่เสียดายตอนนี้สตาร์ทรถไม่ได้ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าจออะไรต่างๆหรือว่าเนี่ยครับตัวท็อปนะฮะเบาะหนังปรับระดับนะครับด้วยระบบไฟฟ้าแต่ตัวเริ่มต้นไม่มีนะครับหลังคา panoramic sunroof แบบนี้นะครับมีเฉดแล้วก็มีกระจกคือด้านบนมี rack เนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะคุณผู้ชมแต่ตัวรถเองครับอย่างที่ผมบอกด้วยแบตเตอรี่ที่หนักขึ้นด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆเรื่องการออกแบบเนี่ยตัวรถเนี่ยน้ำหนักมากขึ้นถึงแปดสิบกิโลกรัมนะครับแน่นอนครับแบตเตอรี่จาก สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเป็น ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงอันนี้หนักขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วความทันสมัยที่ใส่มาให้เห็นเด่นชัดภายในเนี่ยนะครับหน้าจอกลางแบบทัชสกรีนนะครับขนาดเนี่ยจากแปดนิ้วเพิ่มมาเป็นสิบนิ้วนะฮะแล้วก็หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยอันนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลเจ็ดนิ้วครับเดิมก็เป็นแบบอนาล็อกเป็นแบบเข็มนะฮะแต่คราวนี้เป็นดิจิตอลหมดเลยอันนี้ก็คล้ายๆกับที่ เอ็ม จี ห้า มีนะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับมีระบบ digital key ด้วยนะคือไม่ต้องมีกุญแจก็ได้ขอแค่มีโค้ดมีแอปที่ลงทะเบียนไว้รถกับแอปกับมือถือเชื่อมต่อกันสามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องมีกุญแจรถครับแล้วก็ที่ตัวท็อปเกรด X ให้มาด้วยก็คือ Wireless Charger แบบนี้วางโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับตัวเริ่มต้นนะฮะตัวรุ่นย่อยดีไม่มี ถ้าไม่มีก็ต้องนี่ครับชาร์จไอ้นี่เอา ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี เอานะครับ ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า พี อาร์ เอ็น ดี P ก็กดเอานะครับปุ่มถอยหลังนะเกียร์ถอยหลังเกียร์ว่างเกียร์ดีหมุนเอาตรงนี้แล้วก็มีระบบโหมดการขับขี่โหมด เคอร์ ก็คือการปรับการหน่วงเบรกนะฮะของรถเนี่ยแล้วก็เอาพลังงานกลับไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ครับบังเอิญเสียดายว่า ตัวที่เรารีวิวตอนนี้มันสตาร์ทไม่ได้ครับงั้นจะเห็นความโดดเด่นชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่วัสดุแผงแดชบอร์ดแบบ soft touch นะเป็นลายคาร์บอนด้วยแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแดง ก็งานดีงานละเอียดใช้ได้ครับ เอ็ม จี แล้วก็แน่นอนเรื่องระบบความปลอดภัยรอบคันอย่างที่เรียนว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมีมาให้เป็นมาตรฐานทั้งสองรุ่นย่อยนะฮะคือจากเดิมเนี่ยถ้าจำกันได้ MG ZS EV ก่อน Minor Change เนี่ยความปลอดภัยมีแค่กล้องหลังเท่านั้นเองย้ำคุณผู้ชมอีกทีครับฟังก์ชันใหม่ๆสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ครับจากเดิมตัวที่แล้วเนี่ยขายอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะแพงขึ้นนะครับถ้าดูจากสเปคต่างๆเพียงแต่ช่วง Presale เนี่ยที่เปิดให้จองสิทธิ์ซื้อเขาจะมีแพ็กเกจส่วนลดก็อาจจะช่วย soft ราคาตรงนี้ไปได้นะครับหรือใครจะไปรอลุ้นนโยบายสนับสนุนของรัฐบาลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันความชัดเจนก็น่าจะมีเร็วๆนี้ครับแต่จะใช้สิทธิ์นี้ก็ต้องเริ่มหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเปิดตัววันที่ สิบเอ็ด มีนาคมแต่ยังไม่เปิดเผยราคาราคาเนี่ยอาจจะไปรอดูกันอีกทีในงานบางกอก International Motor Show ส่วนการรับรถก็นั่นแหละครับ เมษาพฤษภาคมค่อยว่ากันสำหรับ MG ZS EV Minor Change อี วี รุ่นแรกที่ เอ็ม จี เปิดตัวในปีนี้แล้วอย่าลืมว่าภายในปีนี้ครับ เอ็ม จี มีแผนเปิดตัว อี วี สาม รุ่นนะครับตัวนี้มาแล้ว แซด เอส และเดี๋ยวช่วงกลางปีหรือว่าช่วงไตรมาสสามเนี่ยก็เป็นคิวของ เอ็ม จี อี พี แล้วปลายปีก็จะมี อี วี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครจองสิทธิ์ซื้อ เอ็ม จี Cyberster ไว้นะครับ ก็จะได้เห็นกันแน่นอนสำหรับ เอ็ม จี Cyberster ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับว่า เอ็ม จี ถือเป็นผู้บุกเบิกตลาด อี วี ในเมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับ ยอดขายปีละเกือบเกือบพันคันนะครับ แล้วก็ลุ้นกันถ้าปีนี้จีนเขาสามารถส่งมอบรถมาให้ เอ็ม จี ไทยให้ลูกค้าชาวไทยได้ อาจจะเห็นยอดขายที่เติบโตแบบก้าวกระโดด คือปีที่แล้วเนี่ย MG ZS EV ครับโฉมก่อน Minor Change เนี่ยขายไปได้ร้อยกว่าคันเท่านั้นเอง คือไม่มีรถส่งมอบอะคุณผู้ชม ส่วน เอ็ม จี อี พี ยังดีหน่อย ส่งมอบหรือว่าขายไป หกร้อย กว่าคัน ปีนี้มาลุ้นกันครับว่ารุ่นใหม่มาโฉมใหม่ทันสมัยแบบนี้ดูมีความคุ้มค่ามากขึ้น ขับได้ไกลมากขึ้นนะครับ ราคาจะเป็นเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญคือจะมีรถส่งมอบให้ลูกค้าได้ทันกับความต้องการหรือเปล่า ถ้าจีนส่งมอบรถให้ลูกค้าชาวไทยได้ทัน ตัวเลข อี วี ของ เอ็ม จี ปีนี้โตแบบก้าวกระโดดแน่นอน